วันนี้ไอ้น้องนกเขา ฝึกทำฟอร์ดนะครับ อันนี้ก็ฝึกไปแล้วนะสอนไปแล้วอันนี้ก็ฝึกทำเองนะครับทุกรุ่นก็ผ่านหมดแล้วก็มีตั้งแต่ D-Max ถอดวัดทุกชิ้นนะครับวัดระยะแกะคำนวณทั้งหมดนะแล้วก็ พวกตัวนี้ก็จะเป็นพวก ฮีโน่344แล้วก็ฟอร์ดตัวนี้ที่กำลังทำอยู่นะครับใช้เครื่องเมกาเป็นตัวทำ นะครับตัวเปียโซ TRD 2ต้นนี้ก็ พังไป1ต้นนะใช้ได้1ต้นอันนี้ก็เรียนไปแล้วนะครับ 1.9 ก็ได้เดียวไฟก็ได้ นะเดียวไฟมี2ต้น BT 50นะครับ BT 50นี่ฝึก หลายรอบแล้วแล้วตัวนี้ก็คือเหมือนกับฮีโน่344แต่เป็นหัวจีน อีโก้ไททันนาวาร่าต่างๆได้แล้วแล้วรีโวไออาร์นะครับอันนี้เขากำลังปรับระยะแก็บอยู่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม
ใส่ปอดแล้ว
อ๋อใช้ปอนแล้วปอนสียัง
ประมาณ
ปอนสียัง
ครับ
ปอนสีแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาเราก็ เอาไปทำอะไร เอาไปยกไฟ
ครับ
โอเค เอาไปลองดูตอนนี้ชุดนี้ก็จะเป็นของ ที่เรียนทั้งหมดนะครับเรียนทั้งหมดก็จะประมาณนี้แต่เยอะอยู่ใช้เวลานะครับเขาก็จะเอามาลองทดสอบ ในการยกดูอันนี้แค่ยังปรับยังไม่ได้ 100% นะยังปรับไม่ 100% อันนี้แค่ทดลอง น้องนกเขาก็จะเอามาทดลองต่อ ปรับไฟยัง ปรับไฟแล้ว นี่เขาก็จะทดลองเบื้องต้นแต่ยังไม่ได้ 100% นะมันปรับอีก หลายรอบ นะครับก็ทดลองว่า ฉีดไหม ระยะแก็บยังไม่ได้นะครับ ระยะแก็บยังไม่ได้ยังแค่เอามาทดลองนะครับอันนี้ก็โอเค ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไป ปรับค่าอีก อันนี้ นะครับประมาณว่าการเรียนการซ่อมหัวฉีด มันต้องใช้เวลามากพอสมควรแต่นี้ว่า สอนจริงๆอ่ะผมสอนจริงๆอ่ะแค่2 วันไอ้นกมันล่อ28 วันเต็มเลย <laughs> เพราะมันมาอยู่นี่นะครับ เช้าไปดูตัวเงินตัวทองมันฟัดกันในคลองมาตัวใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเอากลับไปบ้านเองด้วยนะ ก็ทั้งหมดนี่เรียนทั้งหมดเลยนะไอ้พวก 1.9 พวกนี้ก็รื้อจะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะแล้วให้ประกอบเองแล้วให้มันใช้งานได้ แล้วเขาก็ประกอบไปใช้งานได้เป็น 1.9 ไปไหนวะ 1.9 ต้นนี้ก็คือประกอบมาใช้งานได้ปกตินะครับ ต้องประกอบแล้วใช้งานได้ปกติประมาณนี้โอเค ยกนิ้วหน่อย แน่นอนจริงประเทศเราหลวงพระบางต้องดัง เพราะวิชากูอะบอกว่าโอเค